ประวัติ Luangphuwan Kussalajitto ชาติภูมิ เดิม Luangphuwan Kussalajitto ชื่อวันแพนนท์ ถือกำเนิดเมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2478 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 11 ค่ำ เดือน 9 ปีกุล ที่บ้านคลองคูณ หมู่ 2 ตำบลคลองคูณ อำเภอ thapanhin จังหวัด Pichit เป็นบุตรของโยมบิดาหมึกแพนนท์ หมอกลางบ้านแพทย์แผนโบราณ โยมมารดาชื่อขอดแพนนท์ เป็นบุตรคนที่ 4 ในจำนวนพี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน 11 คน เป็นชาย 5 คน หญิง 6 คน ดังนี้ คนที่ 1 ชื่ออ้าย คนที่ 2 ชื่อเวียง คนที่ 3 ชื่อหวอย คนที่ 4 ชื่อวัน หรือ Luangphuwan Kussalajitto คนที่ 5 ชื่อไว คนที่ 6 ชื่ออ่อน คนที่ 7 ชื่อหวาน คนที่ 8 ชื่อแหวน หรือแตร คนที่ 9 ชื่อน้อย คนที่ 10 ชื่อสนิท คนที่ 11 ชื่อพง คุณป้าสนิท น้องสาว Luangphuwan Kussalajitto เล่าว่าแม่มีลูกกี่คนกี่คน เวลาจะคลอดลูกต้องไปคลอดที่บ้านอื่น บนบ้านคลอดไม่ได้ ต้องไปคลอดที่อื่นทุกคน เพราะพ่อหมึกลงยันบนบ้านไว้ตามเสาประตู หน้าต่างบ้านเต็มไปหมด ไปบ้านอื่นจึงคลอดลูกได้ ส่วนอาชีพหลักของครอบครัว มีนามากถึง 30 ไร่ วัวควายอีกหลายสิบตัว ชีวิตปฐมวัย เนื่องจากเป็นเด็กที่สัมผัสชีวิตอยู่กับธรรมชาติในชนบท มีจิตใจสงบร่มเย็น ใกล้ชิดกับวัด ติดตามพ่อแม่ไปทำบุญฟังธรรมอยู่เสมอ ได้ช่วยเหลือพ่อแม่ประกอบอาชีพเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู เท่าที่กำลังเด็กๆจะทำได้ เมื่อเติบโตขึ้นมาตามสมควร ได้รับการศึกษาเล่าเรียนแสวงหาวิชาความรู้ พ่อแม่พาไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน Watklongkoon จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ภาคบังคับ จากนั้นได้ออกมาช่วยเหลือครอบครัว เลี้ยงวัว ควาย และประกอบอาชีพหลักเกษตรกรรม ซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมที่ทำมาตั้งแต่ครั้งปู่ ย่า ตา ยาย เมื่อโตเป็นหนุ่มอายุ 21 ปี พ่อแม่ได้จัดการอุปสมบท นำไปวัดหัดท่องขานนาคอยู่เป็นเดือน เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับวัด ท่องจำ7ตำนานบนหลังควายเจ้าเหลือ จนจบก่อนบวช ไอ้เหลือเจ้าควายเปี่ยว หลวงพ่อเลี้ยงคนเดียว เพราะมันดุมาก คนอื่นไม่กล้าเลี้ยง ส่วนพวกน้องๆเลี้ยงควายฝูงอื่น ตัวอื่นๆ สู่ร่มกาสาวพัส ครั้นถึงกำหนดบวช ตรงกับวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2499 ตรงกับวันเสาร์ ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 6 ปีวอก ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัส อุปสมบทเป็นภิกษุ ณ พัทธสีมา Watklongkoon โดยมีพระครูพิเศษธรรมรัตน์ วัดหาดแตงโม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระใบดีกานนท์ วัดไผ่หลวง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับสมณฉายาว่า กุสลจิตโต แปลว่าผู้มีจิตในธรรมอันเป็นกุศล ครั้นอุปสมบทแล้ว อยู่จำพรรษาที่ Watklongkoon ได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติ ฝึกหัดท่องบทสวดมนต์ 7 ตำนาน 12 ตำนาน เคร่งครัดในระเบียบวินัยสงฆ์ จนเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านคลองคูณ และเพื่อนสหธรรมิก เมื่อบวชได้3 พรรษา ได้รับศรัทธาจากชาวบ้านและคณะสงฆ์มอบหมายให้เป็นพระพี่เลี้ยงดูแลอบรมพระนวกะภายในวัด และได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้รักษาการเจ้าอาวาสพุทธศักราช 2503 เนื่องจากเจ้าอาวาสรูปก่อนได้มรณภาพลง ครั้นบวชได้5 พรรษา ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส Watklongkoon รูปที่ 9 ตั้งแต่พุทธศักราช 2505 เส้นทางการศึกษา เริ่มต้นจากการศึกษาด้านพระปริยัติธรรม แผนกนักธรรม ในสำนักเรียน Watklongkoon สอบได้นักธรรมชั้นตรีในพุทธศักราช 2502 สอบได้นักธรรมชั้นโทในพุทธศักราช 2505 และสอบได้นักธรรมชั้นเอกในพุทธศักราช 2509 ขณะเดียวกันก็หันมาสนใจในวิชาอาคม ศึกษาจากตำราเก่าแก่ของ Watklongkoon Luangphuwan Kussalajitto หรือพระครูพิพิธธรรมาธร เป็นพระนักปฏิบัติ พระนักพัฒนา เจ้าตำรับตะกรุดสุดขลัง วัตถุมงคลมากด้วยประสบการณ์ ทั้งมีวิชาความรู้ ความสามารถพิเศษหลายอย่าง เห็นได้จากผลงานพัฒนาวัดเจริญรุ่งเรือง สมกับเป็นพระเกจิเถราจารย์ ที่นั่งอยู่ในใจของชาวบ้านคลองคูณ ชาวบ้านคลองแขก ชาวบ้านคลองข่อย ชาวบ้านทุ่งน้อย ตลอดถึงชาวอำเภอ thapanhin จังหวัด Pichit และจังหวัดใกล้เคียงในภาคเหนือตอนล่างหลายจังหวัด จอมอาคมขมังเวทแห่งบ้านคลองคูณ เมื่อกล่าวถึงวิชาอาคม Luangphuwan Kussalajitto ไม่เป็นสองรองใคร ในระดับพระเกจิยุคสมัยเดียวกัน ได้ศึกษาตำราวิชาพุทธาคมของหลวงปู่จันทร์ พระบูรพาจารย์ อดีตเจ้าอาวาส Watklongkoon ศึกษาตำราของหลวงปู่โพ วัดวังหมาเน่า พระเกจิยุคต้น ผู้เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเงินพุทธโชติ วัดบางคลาน อำเภอโพทะเล จังหวัด Pichit อีกทั้งได้ศึกษาวิชาอาคมจากโยมบิดาหมอหมึก หมอกลางบ้าน วิชาแพทย์โบราณ จอมอาคมขมังเวทแห่งบ้านคลองคูณ และมีเมตตาวาจาสิทธิ์ ประดุจสั่งได้ พูดคำไหนเป็นคำนั้น ดำรงตนอย่างสันโดษ Luangphuwan Kussalajitto ไม่ใช่พระเกจิเมืองกรุง หรือเจ้าคุณพระระดับใหญ่โต เป็นเพียงพระเกจิอาจารย์บ้านนอก ดำรงตนอย่างสันโดษ มักน้อย เรียบ ง่าย แต่มีลูกศิษย์ญาติโยมเคารพศรัทธามาก หัวบันไดกุฏไม่แห้ง แสดงให้เห็นถึงความไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าใหญ่นายโตมาจากไหน หรือชาวบ้านทั่วไป ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ทุกวันที่กุฏิของ Luangphuwan Kussalajitto มีศรัทธาประชาชนไปกราบนมัสการไม่ขาดสาย กิจที่ท่านสงเคราะห์ชาวบ้านเป็นประจำคือ ดูฤกษ์ยามงานมงคล ขึ้นบ้านใหม่ ฤกษ์แต่งงานมงคลสมรส ปลูกเรือน พระเณรลาสิกขา เว้นฤกษ์บวชพระไม่ดูให้ ท่านบอกว่าการบวชพระไม่ต้องดูฤกษ์ บวชได้เลย ฤกษ์ดี สะดวกวันไหน บวชวันนั้น เพราะการบวชถือ เป็นการได้กำเนิดใหม่ในพระพุทธศาสนา มีโอกาสทำความดี บำเพ็ญกุศลอยู่แล้ว กิจวัตรประจำวัน Luangphuwan Kussalajitto จะนั่งรับแขกญาติโยม ลูกศิษย์ที่มากราบนมัสการทุกวัน เพื่ออนุเคราะห์ด้วยการต่างๆ เช่น ตรวจดวงชะตา อาบน้ำมนต์ เจิมรถ สะเดาะเคราะห์ เจิมกระหม่อม ตั้งแต่เช้า ถึงฉันเพล